เมื่อวานนะครับตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สาม มีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะมีข่าวข่าวหนึ่งนะฮะที่ทำให้แฟนๆการ์ตูนกันดั้มนะฮะหรือที่ติดตามสื่ออื่นๆของ Mobile Suit Gundam นะครับถึงกับฮือฮาแล้วก็ว้าวกันลั่นโซเชียลมีเดียเลยนะครับคือข่าวการมาถึงของซีรีส์ Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury
คำเตือน คลิปทั้งหมดนะครับผมทำขึ้นเพื่อเล่าถึงประวัติของตัวละครในจักรวาลของ Mobile Suit Gundam ตามหัวข้อของคลิปที่ออกไปในแต่ละช่วง ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดนะครับจะเป็นเนื้อหาที่ผมรวบรวมจากวิกิและข้อมูลจากในอนิเมะซีรีส์รวมถึงมีการใส่ความคิดเห็นบางส่วนของผมลงไปในเนื้อหาด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าเนื้อหามีการผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับและคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ
ซีรีส์นี้นะครับก็มีการปล่อยตัวอย่างออกมาแล้วก็มี key visual ออกมานะครับประกาศวันฉายก็คือเดือนตุลาคมปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบสอง ช่วงปลายปีนะครับ เขาบอกนะฮะเขาเคลมมาเลยนะครับว่าเป็นอนิเมะซีรีส์กันดั้มที่ฉายเรื่องแรกในรอบเจ็ดปี เอ้า แล้ว Build Diver ไม่เกี่ยวอันนี้ผมก็ไม่รู้นะมันมันมันอาจจะไม่ได้นับหรือมันอาจจะไม่ได้ฉายทางทีวีอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจใครรู้มาบอกทีนะซึ่งผมคิดว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่อาจจะลงสตรีมมิ่งพร้อมกันซึ่งถ้าลงก็ดีมากนะครับเพราะว่าเราก็จะได้ดูลิขสิทธิ์ควบคู่ไปด้วยแต่ทั้งหมดก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะก็รอประกาศเอาละกันซึ่งก่อนหน้าที่ซีรีส์นี้นะครับกำหนดการของมันคือเดือนตุลาคมจะฉาย จะมีเหมือนจะเป็นตอนพิเศษหรือจะเป็น โอ วี เอ อะไรก็ว่าไปนะครับก็คือ Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury Prologue นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นเนื้อเรื่องก่อนเข้าภาคหลักนะครับซึ่งจะมีการฉายในอีเวนท์ที่ชื่อว่า Gundam The Next Future อะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่ง ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่ามีการฉายเมื่อไหร่แล้วก็ <laughs> มันจะต้องมีคนเอามา spoil ไม่ก็ปล่อยเถื่อนอะไรสักอย่างแน่ๆนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็น่าจะได้เห็นแน่นอนนะฮะน่าจะได้เห็นผ่านตาแน่นอน เอาล่ะครับเรามาว่าถึงเนื้อหาของ Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury กันดีกว่าซึ่งที่มีการปล่อยออกมาตอนนี้นะครับยังไม่มีการพูดถึงเนื้อหาอะไรของซีรีส์กันดั้มนี้เลยนะครับบางคนก็เดากันไปต่างๆนานาว่าจะเป็น ยู ซี หรือเปล่าเป็นช่วง G-Cell หรือเปล่าหรือว่าเป็นจักรวาลทางเลือกหรือเปล่าจากที่ผมไปหาข้อมูลมารู้สึกเขาจะบอกว่าเป็นจักรวาลทางเลือกนะฮะก็คือเป็นภาคแยกนั่นแหละจากจักรวาลหลัก ยู ซี นะฮะ ซึ่งผมมองดูก็คิดว่าแบบนั้นนะครับและความน่าสนใจของซีรีส์นี้ก็คือมีตัวเอกนะฮะตัวเอกเป็นผู้หญิงอ่ะจาก key visual ของเขานะครับผมมองตอนแรกเนี่ยนึกว่าเป็นเด็กผู้ชายนะครับเหมือนกับเอ่อกันดั้มเอชนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับ เขาเคลมมาว่าเป็นตัวเอกผู้หญิงซีรีส์แรกนะครับฉะนั้นก็จะต้องตัด โอ วี เอ ทั้งสองภาคทิ้งไปเลยนะฮะนั่นก็คือ War in the Pocket แล้วก็ Twilight ที่มีตัวเอกเป็นผู้หญิงก็ถือว่าไม่นับกันละกันนะครับก็แสดงว่าซีรีส์นี้เนี่ยจะเป็นซีรีส์แรกที่มีตัวละครเอกเป็นผู้หญิงซึ่งมันเป็นอะไรที่สำหรับผมนะครับมันน่าสนใจมากๆแล้วก็ ในส่วนของดีไซน์หุ่นเนี่ยก็มีการถกเถียงกันอีกนะฮะว่า Iron Blood หรือเปล่า Iron Blood ผสม G-Cell หรือว่า Double O ผสม G-Cell อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ว่า <laughs> สำหรับผมนะฮะสัดส่วนแบบนี้ขาสั้นแบบนี้นะฮะ มันเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะฮะนอกจาก Ahead นะฮะจาก Mobile Suit Gundam Double O Season สองนะฮะ <laughs> มันเหมือนนะเหมือนจริงนะเว้ย ซึ่งดีไซน์หุ่นนะฮะก็อย่างที่บอกค่อนข้างแปลกตานะครับแล้วก็ในส่วนของของเล่นเนี่ยก็มีการเปิดเผยออกมาแล้วรวมถึงชื่อหุ่นด้วยนั่นก็คือกันดั้มแอเรียลนะฮะกันดั้มที่มีสีพื้นฐานนะฮะขาวน้ำเงินทั่วไปเป็น Mobile Suit Gundam ของนางเอกนะฮะซึ่งเจ้ากันดั้มแอเรียลนะครับในภาพที่มีการเปิดเผยในส่วนของโมเดลก็จะเป็นอาวุธทั่วไปนะฮะ โล่ ดาบแล้วก็ปืนนะฮะก็ธรรมดา ตัวต่อมาฮะก็จะเป็นกันดั้มลูบิสซึ่งผมไม่รู้ว่าชื่อมันอ่านว่าลูบิสได้ยังไงนะฮะแต่ว่าเขาออกเสียงกันแบบนี้ กันดั้มตัวนี้นะฮะก็จะมีสีออกไปทางแดงๆชมพูชมพูนะฮะก็น่าจะเป็น พระรองหรือนางรองหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับต่อมาจะเป็น หุ่นที่ไม่ใช่กันดั้มไทยนะครับเบกิลเบลนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะที่โดดเด่นนะครับแล้วก็ เท่าที่ดูข้อมูลแล้วเนี่ยไม่มีอาวุธนะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าอุปกรณ์ที่เหมือนน้ำเต้าที่อยู่ด้านหลังนะฮะ <laughs> น้ำเต้านะเหมือนน้ำเต้าจริงไออุปกรณ์ตัวนี้น่าจะเป็นอาวุธที่มีลักษณะคล้าย funnel นะฮะอาจจะเป็นหุ่นสาย funnel ก็ได้ ของเล่นที่ปล่อยออกมาก็จะเป็นสามแบบตัวนี้นะฮะซึ่งจะมีแต่ เอช จี เท่านั้นยังไม่มีหุ่นสเกลอื่นนะฮะ สำหรับใครที่รอติดตามของเล่นก็ไว้ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมแล้วก็รูปที่เขาปล่อยเพิ่มมาอีกทีก็แล้วกันกลับมาที่เนื้อเรื่องครับผมบอกไปแล้วนะฮะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเขาไม่ได้บอกอะไรเลยนะฮะก็แค่บอกว่า Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury นะฮะก็รู้สึกจะเป็นแม่มดแห่งดาวพุธใช่ไหม แม่มดแห่งดาวพุธนะฮะแต่ว่าตัว Mobile Suit ของนางเอกเนี่ยตอนนี้ก็ที่เราเห็นก็จะมีแค่โล่นะฮะ beam saber แล้วก็ปืนเท่านั้นเองนะครับแต่รู้สึกว่ามีคนบอกว่าตัวโล่ของหุ่น Aerial Gundam เนี่ยสามารถที่จะพับมาเป็น backpack ได้อันนี้ก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นยังไงเหมือนกันนะครับในส่วนของตัวอย่างเนี่ยเราก็จะเห็นมีการโชว์แสงไฟที่ตัวหน้าอกของหุ่นนะครับก็ไม่รู้ว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยมีอภินิหารอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องยังไม่เปิดเผยไงเนื้อเรื่องชื่อเรื่องก็บอกว่าเป็น witch นะฮะเป็นแม่มดแต่ว่าในส่วนของหุ่นก็ปล่อยของเล่นออกมาแค่นี้นะฮะก็เลยยังไม่รู้ว่า หุ่นมีอภินิหารอะไรก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีในเนื้อเรื่องหรือในประกาศในอนาคตอีกทีนะฮะว่า Mobile Suit หรือหุ่นทุกตัวกันดั้มทุกตัวจากภาคนี้เนี่ยจะมีอภินิหารอะไรกันแน่นะครับ ซึ่งโดยรวมนะครับ การประกาศ ที่จะมีการฉายกันดั้มซีรีส์ใหม่นี้นะฮะสำหรับผมเนี่ยไม่ได้ว้าวมาก แต่ว่าจะหนักไปทางตื่นเต้นนะฮะแล้วก็ตั้งตารอดูอะไรมากกว่า เพราะว่าเขาไม่ได้ปล่อยเนื้อหาอะไรออกมาเลยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยถือว่าไม่ได้คาดหวังแต่ก็ตั้งตารอก็แล้วกันกับซีรีส์เรื่องใหม่เรื่องนี้นะครับ Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury ใครคิดเห็นยังไงนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ที่ช่อง TimePlay Gatling ใต้คอมเมนต์ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ